อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ข้าวของแพง ทุกอย่าง แม้ รัฐบาลจะพยายามทำทุกทางเพื่อแก้ไขปัญหา แต่เนื่องจาก วิกฤตนี้เกิดจาก ปัญหาภายนอกประเทศด้วย เป็นวิกฤตทั้งโลก สุดท้ายก็ยากที่จะแก้ไขให้สำเร็จ เราก็จำเป็นจะต้อง ดูแลตัวเอง ช่วยเหลือตัวเอง ประหยัดเงินในกระเป๋า อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ อะไรที่ จำเป็นก็ซื้อแต่พอควร ต้องประหยัดอย่างมากครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ขึ้นราคา น้ำมันก็ขึ้นราคาทุกชนิด ต้นทุน ต่างๆขึ้นทุกอย่าง ต้องทำใจครับ ยุคนี้เป็นยุคข้าวยากหมากแพงกลับมาอีกครั้งของจริงครับ น่าจะ เป็นอย่างนี้ไปอีกนาน โดนโควิดแล้ว ยัง ต้องโดนภาวะเศรษฐกิจเล่นงานอีก โควิดก็ทนกันมาสองปี ภาวะเศรษฐกิจนี่ก็น่าจะอยู่นานเป็นปี อย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจไปก่อนครับ สู้ๆครับ สวัสดี